เปิดคำพูดนิ่งๆแต่จุกของเบลล่า หลังโดนคนกลุ่มหนึ่งตามไปเจอถึงสนามบิน ถ้าพูดถึงนางเอกซุปตาสาว หลายคนก็นึกถึง เบลล่าราณี นักแสดงสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทย ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานหลากหลายด้าน ให้แฟนคลับได้ติดตามกัน แน่นอนค่ะว่า ชื่อเสียงโด่งดังขนาดนี้ ไปไหนมาไหนก็ย่อมมีแต่คนรู้จัก แต่ล่าสุดชาวเน็ตรายหนึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์ หลังมีคลิปเบลล่าใส่ชุดเรียบง่าย หมวกและแมสสีดำ ในคลิปเบลล่าพูดว่า ทุกคนทำให้โป๊หมดเลย ดูสิแล้วคนก็มอง แต่งตัวมาเนียนเนียน และถามว่า นี่คุณรู้คอบินกันหมดเลยหรอ รู้ด้วยตัวเองหรือพี่พลอยบอก ซึ่งสาวในคลิปตอบว่า นั่งสมาธิเอา งานนี้สาวเบลล่าตอบกลับเบาๆแต่จุกว่า ก่อนนั่งสมาธิต้องรักษาศีลห้าก่อนห้ามโกหก งานนี้หลายคนต่างมองว่าเป็นพฤติกรรมของแฟนคลับที่ไม่ควรทำ เพราะไม่ให้เวลาส่วนตัวศิลปินเลย และดูจากที่สาวเบลล่าตอบคือต้องการความเป็นส่วนตัวจริงๆ